มันมีแต่แนวเป็นตาแซ่บแท้ ตำบักหุ่งทอดไข่ ส้มผักเสี้ยนกับส้มงัว นี่ครับส้มงัวครับ ครับ เอ้า พี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องนะครับ สู่ขู่สู่คนนะครับเด้อขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของช่องนายฮ้อยพาจวดอยู่สวนปราสาทคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับมื้อนี้ บอกมากันน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยจักว่ามีหยังแหน่เต็มอึ้งตึงอยู่กับเขาครับ ครับนี่หอดตำบักฮุ่งนี่ครับตำบักฮุ่งนี่ นี่ครับ นะครับแล้วก็มีทอดไข่ ใส่แบบผักขา แล้วก็ นี่นะครับ ผม สมผักเสียน กับ สมสมหัวสมหัวมาครับพี่น้องครับมามามา มา มากิน อืม ปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมผ้ามากินโอ้ยมากินข้าวห่วมผ้ามากินปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมหวี กับนายฮ้อยพาจวดครับ เย่เย่เย่ อีเดวันฟาเดชันซองอีชิมฟาเดแฮนสแตนแคนซอง นี่ครับนี่ครับ ไข่ทอด หรือว่าทอดไข่ อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม มาครับมา บรรยากาศทั้งที่กับยุสวนปราสาท กับนายฮ้อยพาจวด คือเกาเงินมา อืม สุดยอด นะพี่น้อง ปากโอ้ มาครับ มื้อนี้วันพระไปวัดมาเรียบร้อยแล้ว มาเฮ็ด กับข้าวกิน อืม ปักแข้ง อื้อหือ ส้มผักเสี้ยนนี่แหละครับมื้อนี้ อืม อร่อย ส้มผักเสี้ยนกับตำหุ่งนี่เข้ากันเนี่ย โอ้โห อื้อหืออืม อืม สมหัว แต่ที่ว่าบ่เอิ้นเนี่ยมื้อเจ้า เอิ้นเนาะ อืม ตำบักหุ่งคือแซ่บเนาะ อืม แซ่บแซ่บ นะครับมา กินข้าวห่วมผ้า กินปลาห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมหวี กับอาหารประจวนสวนประสาท อื้อหือ อืม เฮากินข้าวแบบ มีสุขลักษณะ เคี่ยวให้ละเอียดเคี่ยวให้โดนๆ เพื่อสุขภาพระบบการขับถ่ายเพิ่นเพิ่นว่านี่ เฮาเป็นนักประชาสัมพันธ์เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็น แบบอย่าง ให้กับผู้เบิ่ง การกินข้าว เคี่ยวบ่ละเอียด มันสิได้รับผลกระทบ ตอนเฮาท้องอืดท้องเฟ้อแม่นบ่ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น กินข้าว อย่าสิไปเร่งอย่าสิไปรีบเนี่ย กินให้ใช้เวลา เคี่ยวดนๆเคี่ยวให้ละเอียด เพื่อมันสิบ่ได้ไปหาหมอทีหลัง อันนี้คือ ปรัชญาการ กินอาหาร อืม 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 เคี่ยว เคี่ยวให้ละเอียด เคี่ยวให้โดนๆ อืม ผักสด ให้กินครึ่งต่อครึ่งเพิ่นว่าเดะนี่ เนาะครับเนาะ ให้กินครึ่งต่อครึ่ง กับอาหาร อืม แล้วผักเนี่ยมันสิเป็น กากอาหาร ซึ่งอยู่ ในระบบขับถ่าย อันนี้คือสิ่งที่ เราควรปฏิบัติ นะครับพี่น้อง แม่นบ่นั่นแหละกินเข้าไปให้มันมีประโยชน์ ทุกอย่างที่กินเข้าไปนี่มันต้องมีประโยชน์ บ่มีประโยชน์น้อยก็มีประโยชน์หลาย แม่นบ่ครับพี่น้อง อืม <laughs> หรือ บ่มีประโยชน์หลายก็ให้มีประโยชน์จักน้อยๆยังดี นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ช่องหน้าห้าพระจวดอยากสิบอกพี่บอกน้องแต่ว่า บ่ย้อนว่าฮักหลายจังบอกกัน หันมาฮักเลยที่บอก อืม อื้อหือ อืม เฮานี่สิกินเพื่ออยู่ บ่แม่นอยู่เพื่อกิน นี่คือปรัชญาในการกิน กินเพื่ออยู่เพื่อจะได้อยู่นานๆเพื่อจะได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เราจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไปหาหมอ น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ เราจำเป็นที่จะไปหาหมอก็คือการไปตรวจสุขภาพประจำปี ถ้าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ย แทบจะไม่มีนะครับถ้าเรากิน นะครับมี สติในการกินเนี่ย จริง จริงครับจริง อันนี้ก็จริงข้อจริงเนาะ อืม วันว่าสิกินเอามันอืม กูแล้วก็เฮ็ดได้กินเอามัน ก็กินเพื่อสุขภาพ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> อืม เอาแล้วกินข้าวยำเด มีแต่แมงภูมาบินตอม แสดงว่าเขา มาแสดงความยินดีกับเขา นอกมา แมงภูมาบินตอม อืม อืมเข้ากัน สมพักนี่ก็ได้ โอ้ตำบักหุ่งแซ่บอีมึง ยอมรับนะพี่น้อง อืม <laughs> แมงภู สงสัยอยากกินข้าวมั้ง อืม กระเทศ ผักสด ลาวใส่ลาวใส่ ลาวใส่ละเคี่ยวให้ละเอียดอืม ทอดไข่ใส่ใบ ใบผักขา กรอบนอกนุ่มใน โอ้ต้องเผ็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย อาการเผ็ดเริ่มเข้ามาเด้อ โอ้ย อืม อืม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ดีบอกวิธี การที่พี่น้องกินข้าวยิงนะครับพี่น้องครับว่า พี่น้องบ่อยากให้เจ้าของท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องร่วง มันมี วิธี ดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกฟังกับกินคำนี้กัน นะครับเด้อ มันเป็นความเสื่อ แต่ผู้ใด กินอาหารอย่างไรแต่ แต่ว่าอยากท้องเสียท้องร่วง ว่าท้องอืดท้องเฟ้อ มีหน้าผู้หนึงไปทำงานนำกันยุ่งสิมันบอกผมฟัง นี่ หาจะบอกอะไรนะ ถ้าเรากินข้าวแล้วกลัวว่า มันจะท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียท้องร่วง น้าจะบอกอะไรฟัง มันบอกบางสิ ให้ ตบท้องเจ้าของนี่นี่ครับ ตบท้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาก็จะบอกว่า ท้องเป็ดท้องไก่ท้องหมูท้องหมาท้องเป็ดท้องไก่ท้องหมูท้องหมาท้องเป็ดท้องไก่ท้องหมูท้องหมาเนี่ยเพราะว่า กินนั้นได้กับท้องบ่เสียท้องบ่อืดท้องบ่เฟ้อ อันนี้คือเคล็ดลับมันบ่แม่นวิชาการ แต่ว่ามันเป็นความเชื่อ เพราะเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นบ่เคยเห็น หมาท้องเสียหมาท้อง <laughs> มันบ่ให้ฟัง เพิ่นบ่เคยเห็นไก่ไก่ไปโรงพยาบาลจังซี่ ว่าบ่เคยว่ามันป่วย เรื่องเกี่ยวกับท้องเสียท้องร่วงเทื่อ มันกินอิหยังได้เบิดเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นเคล็ดลับอันนี้ก็ เอามาฝากกันนะสุดเดียวพี่น้องครับ กับจ้องนะฮะไปจวดเด้อพี่น้องเด้อเอาลองมือ <laughs> อันเมื่อไหร่กินก็ดีเอาเอาเอานี่แหละมาบอก หาพี่น้องลืมกันหรอกวะอืม เรื่องคนกินแล้วนี่ตี ไม่ให้น้ำเกลือไอ้มาพี่น้อง ก็ท้องเสียหน่อยแหละครับ ได้กินน้ำเกลือแร่แล้วต้มน้ำร้อนกินแต่ว่าอันนี้ บ่ค่อยมีปัญหาเรียวกับกับเรื่องกิน อืม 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 มาพี่น้องมาอ่ะตอนนี้เนาะ ส้มเนื้อเนี่ยมันเป็น วิธี ถนอมอาหารของคนอีสาน ตั้งแต่พ่อแต่แม่ ที่เพิ่นเฮ็ดให้กินมา มันนี่มีส้มตอนเนาะ ส้มตอน ก็แซ่บเพื่อน แต่ว่าส่วนมากก็ต้องเอาไปปิ้งก่อนมันยังมันก็สิแซ่บกว่าเก่า ส้มตอนนี่เนี่ย เพียงคนก็หากระบอกพริกเลย อืม ปลาดิเซากินกับอดบ่ได้ <laughs> แซ่บอีหลี อืม พอจิ้มเหรอ จิ้มแบบเนี้ย บืนไปไปแล้ว จะค้ำนะสินะ ยังไหลเลย เดี๋ยวมันจะเก็บไปให้ผู้ใดมากินก็มากินนะ มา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 เอา เอาที่ละครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชม ฟังช่องนายหอยพอจวด ขอขอบคุณสำหรับการกด ซับสไครบ์ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครับทางช่องนายหอยพอจวด นายหอยพอจวดกับว่ามีหยังสิมาตอบแทนนอกจากคำขอบคุณ โชคดีมีความสุขคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ <laughs>